ผูสมสบายดีทานผูสมเมื่อนี้มาพบกันอีกแล้วกับซองเป็ดเวียงจันทร์เมื่อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะได้พาทานผูสมมาหับสมมาเบิงต้นใบยานางแดงเนาะเป็นยาสมุนไพรสนิทหนึ่งเนาะที่มีสรรพคุณอย่างหลวงหลายเนาะโอ้ก็งามเติบเน,ะนาะพลังงามงามหลายงามหลายเป็นหลายหลีเนาะ เป็นแบบนี้แหลนะเนาะใบยานางแดงเนาะคือกันกับยานางเขียวอนะไรเนาะอันนี้เป็นต้นมันเคือมันหากมันเนาะดังที่หู้กันแล้วว่าใบยานางแดงมีสรรพคุณอย่างหลวงหลายเนาะเท่าที่หู้มาเนาะเป็ดเองก็ได้ศึกษามาเนาะอยู่ในอินเทอร์เน็ตในกนะูเกิลเนาะใบยานางแดงสวยหักษากดไหลย้อนเนาะ ช่วยแก้กดไหลยนได้เนาะช่วยบำรุงหัวใจแก้โรคหัวใจบวมช่วยแก้ห้อนในเนาะช่วยแก้อาการท้องอืดช่วยแก้ผิดเบื่อช่วยในการล่างผิดในหางกาช่วยในการล่างสันผิดจากยาเสพติดเนาะอันนี้มันก็เอาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ตเนาะ ส่วยครับพิษเนาะโลหิตและน้ำเหลืองเนาะช่วยบำรุงเลือดสำหรับสติเนาะหรือว่าเพศหญิงเนาหลังจากที่เกิดลูกอยู่ไฟอยู่กรมจะส่วยให้หมดลูกเข้าอูวไว้ขึ้นเนาะเขาจะเอาํำต้นมันเนาะมามาต้มเนาะแล้วก็บใบมันอะไะเนาะ มีข้อมูลระบุว่าสมุนไพรอย่านางแดงสามารถนำใส้เป็นยาฆ่าเสื้อลาได้ใบย่านางแดงเนาะยังมีสรรพคุณค่ายคือกับอย่านางสีเขียวเนาะทุกอย่างเลยเนาะตามที่เป็ดได้ไปศึกษามาเนาะไปเบึ่งน้ำอินเทอร์เนต็ตมาอะไรเนาะกะมาบอกเว้าสู่กันฟังเนาะ นอกจากว่า,าทีกาวมาแล้วเนาะอันกินโลดเนาะบอว่าเพชรยิงเพชรสายกินได้เมื่อสามารถไล่เลือดไล่ล้มเนาะสำหรับเพชรยิ้งเนาะก็กินดีอะไรเนาะถ้าว่าเป็นวันนั้นของเดือนหรือว่าฮอบเดือนเนาะเขาออามาต้มกินเนาะท่านผู้ชมเอามาเอามาต้มกินมันจะช่วยในการไล่เลือดเนาะไล่เลือดไล่ล้มอะไรเลือดบุดีอะไรออกดีเนาะ ขออนุญาตนําเดอเพศไซเดอร์อันนี้มันเพชรยิงวางเฉพาะเพชรยิงเนาะแต่ว่าเพชหยิงเพศไสายกินได้เมื่อันนี้นะเนาะก็คือว่าแหละเนาะช่วยเรื่องกดไหลย้อนอียงต่างตงเนาะแล้วก็แบบว่าครับสารพิษเบาช่วยในการแก้ท้องอืดอียงต่างต่างนะเนาะบ่จํากัดว่าเพศหญิงเพศไซด์เนาะกินได้เมื่อเนาะเป็นปิญาสมุนไพรเนาะคือลำต้นเนาะหรือว่าลำต้นของมันก็สิเป็นแบบนี้เลยเนาะ เป็นยาคือกันเนาะทานผู้ชม้วนเร็วจะเป็นยาหมดเลยเนาะกับพามาเบ่งน้ำกันใกล้ๆเนาะพุ่นะอู้ถือว่าน่าจะมีอันมีอยูการหลายปีเติบเนาะโดยเพื่อนๆเนาะทานผู้ชมเนาะทวามักเนาะก็ฝากกดไลค์กดซับสไคร์เนาะกดติดตามอะไรเนาะกดไลค์เนาะกดหัวใจให้แน่เนาะติดตามให้แน่เด้อเนาะ และสามารถเซได้เนาะเพื่อนๆทานผู้สมสามารถเซได้เนาะอันนี้เนาะถ้าว่ายผู้ใดอยากได้เนาะก็มีเนาะเพิ่นมีให้บูซาเนาะเป็นของพี่น้องเป็ดเองเนาะสมุนไพรเนาะยานางแดงใบยานางแดงนี่ก็บ่แเมนวัสิหาได้ง่ายเนาะแล้วก็บ่แม่นวาสิหาได้ยากเนาะคอนซิเว้าแล้วก็มันมีหน่อยแล้วเนาะเฮาควรที่จะอนุรักษ์ไว้เนาะสืบเอาน้วพันธุ์มันนาะมาขยายปลูกไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพรดีเนาะเด็ลักษณะใบมันก็จะเป็นแบบนี้แลยเนาะพาทานผู้ชมมาเบื่องใกล้ๆเนาะข้ายคือบอกับอยอานา้งสีเขียวเนาะเด็อันนี้ก็เป็นใบยานา้งแดงที่ว่าเป็นใบที่บใบแก่ใบแห้งตากแห้งแล้วเนาะ ใบแก่แล้วที่ว่าเก็บไว้เนาะเอาเก็บนี่แหละเนาะอันอันนี้เป็นใบยานางแห้งพี่นอ้องตัวที่แห้งแล้วเนาะเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามฤดูหนาวหนาหนาวนะมันกิดสิลุนเนาะช่วงที่ว่าใบไม้รุนลายๆ,ๆเนาะก็เก็บเอาไว้เนะาะบัดนี้เนาะเป็ดเนาะสีได้มาต้มนม้ำยานางแดงนี่กินเพราะว่า มื่อนี้ก็เป็นขออนุญ,ญาตเดี๋ยนะเมื่อนี้มนเป็นวันหอบเดือนเนาะส่วนส่วนหลายแล้วเป็ดจะต้มกินประจำเนาะสำหรับหอบเดือนเนาะมันจะช่วยในการไหลเลือดไหลลม้มตัวนี้เนะเลือดหมุนเวียนดีเขาก็สิเอามาล่างก็เนาะล่างแล้วก็จึงเอาไปต้ม การต้มนี่นะนาะมันกะสีมีใส่แล้วแต่าหู้อะไรนะใส่หน่อยใส่หลายเนาะหรือว่าจะใส่เจ็ดใบบ่ใส่น้ำเอาหน่อยหนึ่งลิตรบ่เนาะต้มให้มันขุนหรือว่าจะใส่สิบส่าใบหรือว่าเฮากะตวงเอาเนาะยุมใส่ก็ได้เนาะล้างทอมสงความสะอาดก้อนก่อนเอาไปต้มกินโดยการต้มนอะเฮากะสีใส่น้ำดื่มลงไปเนาะ แล้วแต่เนาะแต่ละคนอยากใส่น้ำาองรีดหรือว่าสามรีดก็ได้เนาะขั้นอยากให้มันเป็นเข็มข้นสีแดงดีเขาก็โบต้องใส่น้ำหลายเนาะใส่ประมาณอ่สองรีดเบาหรือว่ารีดเครื่งก็ได้มันก็นสิได้เข็มข้นดีแต่ว่ามื้อนี้เป็ต้มก็น่าจะเป็นประมาณสองรีดครัวครัวเนาะโบต้องใส่หลายก็ได้เดอ้อทานผู้ชมเดอ้อขันต้มอ,อยากให้มันเป็นสีแดงเข็มข้นดีเนาะ อันนี้กะสิต้มดนเติมอะไรเนาะต้มจนให้มันแห้งแล้วมันจางแดงดีแต่ว่ามื้อน,นี้คือซีโบได้ต้มคุณนปันไดดอกเนะาะเฝ้ากิ่นแน่เ <c oughs> ดี๋ยวได้แล้วน,ะน้ำยาหนางังแดงของเฮาเย็นให้มันอุ่นๆจักหน่อยแล้วจังดื่มกินเนาะโดยอันนี้ก็เป็นน้ำยาหนางังแดงเนาะเป็ดโบไิ้ต้มเข้มขุณนปันไดเนานะคนว่าอยากต้มเข้มขุณนกะสิประมาณ ประมาณยี่สิบใบพี่น้องจะมีก็ได้แล้วแหละเนาะมาดิมมาดื่มน้ำกันเนาะหมดแล้วเนาะเอาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นพเป็ดขอลาไปก่อนเนาะฝากเดเดอร์พี่น้องถ้าว่ามากนก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์ให้แน่เนาะขอบใจหลายๆที่เข้ามาสะสมบายยเนาะเดี๋ยวเขามาพบมาพ่อกันใหมเนาะสำหรับคลิปต่อไปเนาะ